ครับส่วนช่วงเย็นวันนี้เราเริ่มต้นกันที่ประเด็นใหญ่เรื่องสำคัญวันนี้เรียกได้เลยนะครับว่าแทบจะทุกสื่อวันนี้ไปเกาะติดกันที่บริเวณสโมสรตำรวจถนนวิภาวดีนะครับสำหรับกรณีของนายตู้ห่าวซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทุนจีนสีเทานะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนำโดยรองโจ๊กก็นะครับก็มีการติดตามคดีอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีการยื่นข้อมูลให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็วันนี้ก็เดินทางไปที่สโมสรตำรวจด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งวันนี้ตู้ห่าวนะครับหรือว่านายชัยณัฐร์
อืม ครับ อืม
กรณ์ชายานันท์นะครับได้มีการเข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยแล้วหลังถูกออกหมายจับในคดีนายทุนจีนสีเทาแต่ว่าเบื้องต้นเจ้าตัวก็ปฏิเสธยืนยันนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดขณะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวันนี้ก็เดินทางมาสอบสวนแล้วก็มีการแถลงในเรื่องนี้ต่อสื่อมวลชนด้วยตัวเองครับ
ครับ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมเพิ่งจะผ่านพ้นกันไปสดๆร้อนๆนี่เองนะครับคุณผู้ชมที่บริเวณสโมสรตำรวจถนนวิภาวดีวันนี้นายชัยณัฐร์ กรณ์ชยานันท์หรือว่าตู้ห่าวนี่นะฮะกำลังเดินฝ่าวงล้อมของบรรดานักข่าววันนี้เนี่ย รู้สึกว่าด้านในจะสวมเป็นเสื้อลายนะครับคุณผู้ชมแล้วก็รู้สึกจะสวมเป็นรองเท้าแตะแล้วก็เดินทางมาที่แห่งนี้
ครับ
ซึ่งตู้ห่าวเนี่ยเดินมาพร้อมกับทนายความเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีนายทุนจีนสีเทาที่สโมสรตำรวจนะครับหลังจากถูกศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับในฐานความผิดสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดผู้นั้นสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดร่วมกันค้ายาเสพติดและร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายเบื้องต้นตู้ห่าวปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่การที่ตำรวจมีหลักฐานในการออกหมายจับนั้นจะให้ทนายความเป็นผู้ชี้แจงรวมถึงเรื่องการประกันตัวก็จะให้ทางทนายเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการด้วยนะครับ
อืม
ต่อมาท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือรองโจ๊กนะครับได้เดินทางมาที่สโมสรตำรวจเพื่อร่วมการสอบสวนนายชัยณัฐร์ กรณ์ชยานันท์หรือว่าตู้ห่าวด้วยตัวท่านเอง นอกจากนี้ยังได้มีการชี้แจงเรื่องการแถลงผลการจับกุมกลุ่มนายทุนจีนที่เข้ามาทำธุรกิจสีเทาภายในประเทศไทยและใช้กลุ่มคนไทยเป็นนอมินีจนกระทั่งสืบจนถึงตัวนายตู้ห่าวเบื้องต้นในชั้นสืบสวนสอบสวนตำรวจไม่อนุญาตให้ประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เมื่อสิ้นสุดจากชั้นสืบสวนสอบสวนก็จะมีการส่งตัวดำเนินคดีในชั้นศาล
ครับ
และจะมีการคัดค้านการประกันตัวนายตู้ห่าวในชั้นศาลนะครับส่วนศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่เป็นดุลยพินิจของศาลโดยในคดีนี้มีการยึดทรัพย์กว่า หนึ่งพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับลงพื้นที่นะครับไปทลายเขาเรียกว่าเป็นบ้านหรูหรือว่าคฤหาสน์ก็ว่าได้นะฮะเป็นรังของนายตู้ห่าวนี่นะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเป็นบ้านหรูย่านพระรามห้านี่นะครับก็เป็นภายในบ้านแล้วก็เขาเรียกว่าก็มีการตรวจสอบตรวจเช็คเพราะว่าทรัพย์สินต่างๆอาจจะได้มาโดยมิชอบมูลค่าหลักพันล้านอย่างที่บอกกันไปนี่นะครับ
อืม ครับ อืม
ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปปิดล้อมตรวจค้นนะครับแล้วก็ปูพรมก็คือที่บริเวณโรงแรมหรูใจกลางกรุงเทพมหานครนั่นเองขณะที่อีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจก็คือภรรยาของนายตู้ห่าวก็คือพันตำรวจเอกหญิงผู้กำกับกองการต่างประเทศนะครับเป็นภรรยาของนายตู้ห่าวเนี่ยแจ้งว่านายตู้ห่าวไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวนะครับโดยพยายามติดต่อกับนายตู้ห่าวที่พักอยู่ที่อื่นเพื่อประสานให้เข้ามอบตัวโดยภรรยาได้มีการนัดหมายจะนำตัวนายตู้ห่าวผู้ที่เป็นสามีเข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนการตรวจสอบในบ้านพักเบื้องต้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับ
ครับ อืม ครับ
นี่นะครับก็ถือว่าทางภรรยาของนายตู้ห่าวก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับในการที่ช่วยประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจให้สามีของตัวเองเข้ามามอบตัวในครั้งนี้นั่นเอง ส่วนผู้กระทำความผิดที่หลบหนีออกนอกประเทศก็จะมีการส่งเรื่องเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีเพื่อขออนุมัติดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐมีการดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล่อยตัวผู้ต้องหาและรับผลประโยชน์และจะมีการสอบสวนดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตม.อุดรธานีรวมไปถึงขอนแก่นและจังหวัดแพร่ที่ร่วมกันเปลี่ยนวีซ่าให้กับกลุ่มผู้ต้องหาได้เดินทางเข้าประเทศโดยใช้วีซ่าของนักเรียนถ้าหากพบการกระทำความผิดจะดำเนินคดีทั้งในทางอาญาและลงโทษทางวินัยปิดสำนวนให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์ต่อไปนั่นเองครับเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมก็คือว่าในชั้นสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่อนุญาตให้ประกันตัวแต่ว่าในชั้นศาลอันนี้ก็เป็นดุลยพินิจของศาลเดี๋ยวคงจะต้องรอติดตามกันต่อไปว่าศาลท่านเนี่ยจะให้ประกันตัวหรือไม่อย่างไรนะครับ
ครับ
อีกหนึ่งบุคคลที่วันนี้ก็เดินทางมาที่สโมสรตำรวจด้วยเช่นเดียวกันจริงๆช่วงเช้านะครับเดินทางไปที่รัฐสภาเพื่อที่จะไปยื่นหนังสือเรื่องของนายสันทนะประยูรรัตน์นะครับก็ยื่นให้กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรเสร็จจากที่รัฐสภานี่นะครับคนนี้เลยนั่งข้างๆกับรองโจ๊กก็คือคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์วันนี้ก็เดินทางมาต่อที่สโมสรตำรวจที่ถนนวิภาวดีด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งก่อนที่จะเข้ามาที่ห้องแห่งนี้คุณชูวิทย์ก็ยืนอยู่ด้านนอกห้องสักพักหนึ่งแล้วก็นะฮะเจ้าหน้าที่เห็นว่าคุณชูวิทย์มาก็เลยมีการเชิญตัวคุณชูวิทย์เดินเข้ามาพบกับรองโจ๊กแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันใช้เวลาสั้นๆน่าจะสักประมาณ
ครับ
สี่ถึงห้า นาทีนะครับก็เข้าใจว่าคุณชูวิทย์เนี่ยไม่อยากจะรบกวนเวลาการแถลงของรองโจ๊กมากจนเกินไปนั่นเองซึ่งวันนี้คุณชูวิทย์นะครับก็เดินทางมาเพื่อที่จะยื่นข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนคดีของนายตู้ห่าวแล้วก็รวมไปถึงนอมินีที่คุณชูวิทย์บอกว่าน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็ทรัพย์สินที่อาจมีส่วนมาจากการกระทำความผิดกับคดีนี้เพิ่มเติมกับทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยตัวเองพร้อมทั้งอธิบายรายละเอียดเอกสารหลักฐานที่นำมายื่นให้แล้วก็บอกว่าประชาชนกำลังจับตาดูการทำงานของตำรวจในคดีนี้อยู่ถ้าสามารถจัดการกับคดีนี้ได้ก็เชื่อว่าจะทำให้วงการตำรวจขาวสะอาดและสร้างความน่าเชื่อถือให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองครับ เบื้องต้นการสอบสวนนายตู้ห่าวยังให้การปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหาแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหลักฐานที่สามารถยืนยันในชั้นศาลได้นะครับว่านายตู้ห่าวมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดเพราะว่ามีการเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุ แล้วก็เป็นเจ้าของการชำระค่าเช่าที่เหลือเนี่ยเป็นหลักฐานทางราชการยังไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้นะครับแล้วก็มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะทำให้ศาลเชื่อได้ว่านายตู้ห่าวเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยหลักฐานอยู่ในชั้นสอบสวนในส่วนของตัวภรรยาของนายตู้ห่าวก็จะมีการสอบสวนเรื่องที่มาของทรัพย์สินว่ามีความเกี่ยวข้องพัวพันกับการกระทำความผิดของนายตู้ห่าวหรือไม่ซึ่งในอนาคตเจ้าหน้าที่ก็จะมีการจับกุมเครือข่ายชาวต่างชาติเพิ่มเติมเชื่อได้ว่ามีอยู่ทั้งหมดห้ากลุ่มด้วยกัน
ครับ
โดยจะดำเนินการจับกุมไปแล้วนะครับสามกลุ่มเหลืออยู่สองกลุ่มตอนนี้ส่วนของนายตู้ห่าวหลังจากสืบสวนสอบสวนก็จะนำตัวของนายตู้ห่าวเข้าฝากขังต่อศาลเป็นลำดับต่อไปนั่นเองครับ ทีนี้ในส่วนของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับก็ใช้เวลาช่วงสั้นๆพูดคุยกับทางด้านของรองโจ๊กแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการยื่นข้อมูลเพิ่มเติมของนายตู้ห่าวให้กับรองโจ๊กเพื่อที่จะนะครับนำไปใช้ในการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมต่อไปแล้วก็หลังจากที่พูดคุยกับรองโจ๊กเสร็จนะครับทางคุณชูวิทย์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้านห้องอ่าด้านนอกห้องนี้
ครับ
นะครับในทำนองว่าคือทรัพย์สินของนายตู้ห่าวเนี่ยมีหลัก หนึ่งพัน ถึง สองพัน ล้าน
อื
แล้วก็เริ่มต้นจากคนที่ไม่มีอะไร
ม
คือข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลค่อนข้างเชิงลึก
อืม
คือนายตู้ห่าวเนี่ยเริ่มต้นอยู่ห้องเช่า อยู่ที่บริเวณรัชดาซอย สิบ ชั้นที่ห้า
อืม
นะครับ เป็นอพาร์ตเมนต์ คือค่าห้องเนี่ยตอนนั้นเนี่ยประมาณ สี่พัน บาทต่อเดือน
ครับ
แล้วก็ผ่านมา สิบ ปี ยี่สิบ ปี นายตู้ห่าวก็มีทรัพย์สินอย่างที่เห็นนี่นะครับ มีคฤหาสน์หรู แล้วก็อีกเยอะแยะมากมาย คือหลักพันล้าน สองพันล้าน
อืม
แล้วก็มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือนายชูวิทย์เนี่ยบอกว่าคือในสังคมในประเทศไหนก็ตามเนี่ยควรที่จะมีบุคคลบุคคลหนึ่งก็คือเหมือนกับคุณชูวิทย์นี่แหละครับ ในการที่จะกล้าออกมาให้ข้อมูล
ครับ
กล้าที่จะแจ้งข่าวสารมายังเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะให้จัดการหรือว่าดำเนินคดี เปรียบเสมือนกับถ้าอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง และถ้าเกิดว่ามีคนที่อยู่ในหมู่บ้านเข้ามาขโมยสิ่งของ ถ้าเกิดว่านิ่งเฉยเนี่ยแน่นอนนะครับว่ามันก็จะทำให้โจรเนี่ยตายใจ
อา อืม
นะครับแล้วก็คือเขาเรียกว่าโจรเนี่ยก็อาจจะมีการขโมยสิ่งของเนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เหมือนกับคดีนี้ก็คือทุนจีนสีเทา ซึ่งนายชูวิทย์ก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงในการส่งข้อมูลข่าวสารให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงการแถลงในเรื่องนี้กันหน่อยครับ
เนี่ยก็เป็นคนที่เป็นเจ้าของสถานที่นั้น โดยเป็นคนเช่านะครับและเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าของสถานที่เนี่ยนะครับย่อม แล้วตัวเองก็เข้าไปอยู่ในสถานที่นั้นเป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อมูลในการสืบสวนที่ทำให้เราเชื่อมโยงนะได้ว่านะครับทั้งยาเสพติดก็ตามนะแล้ว คนที่อยู่ในสถานบริการนั้นเนี่ยก็รู้ว่าตู้ห่าวเนี่ยมีการเข้าออกอยู่ตลอด นะครับและมีการสั่งการอยู่อยู่ตลอดนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการขยายผลจากนี้นะครับคือถามว่า ต่อไปนี้ในส่วนคณะพนักงานสอบสวนต้องทำอะไรนะก็ต้องเอา ข้อมูลจากการสืบสวนทั้งหมดเนี่ยมาลงในสำนวนสอบสวนให้ได้นะครับเพื่อจะมัด ตัวตู้ห่าวมัดตัวผู้กระทำผิดทั้งหมด นะอันนี้ก็คือการรวบรวมพยานหลักฐานนะแต่ว่า ในการค้นทั้งหมดของเราเนี่ยจำนวนทั้งหมดถึง เจ็ดสิบจุดยี่สิบ จังหวัดเนี่ยนะครับก็เป็นการค้นเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับแล้วเดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยผมต้องเรียนว่า ทั้งเส้นทางการเงินก็ดีนะครับนะทั้งเรื่องการใช้นอมินีต่างๆก็ดี เดี๋ยวมันจะมารวมกันทั้งหมดนะครับนะแล้วก็ มันจะเป็นกลุ่มนี้กลุ่มเดียวกันทั้งหมดนะครับนะเดี๋ยว ตอนนี้เราเพิ่งได้ตัวตู้ห่าวมาแน่นอนการให้การเขาก็ให้การปฏิเสธแน่นะครับนะแต่หน้าที่ของเราคือผมต้องรวบรวมพยานหลักฐานแล้วเอามาสู่สำนวนให้ได้ทั้งหมดนะครับ คือในส่วนตู้ห่าวเนี่ยนะครับว่าจริงแล้วสื่อคงทราบอยู่แล้วนะครับว่าเขาแต่งงานกับ หลานสาวท่านประชาคมนอกนะครับนะแต่เพราะฉะนั้นในส่วนตู้ห่าวเนี่ยก็มีความรู้จักกับตำรวจเยอะนะครับแล้วก็รู้จักกับอดีตรัฐมนตรีอันนี้ต้องต้องพูดเรื่องจริงกันนะครับนะแต่ว่า ส่วน ใครเกี่ยวข้องใครร่วมกันทำความผิดเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาทั้งหมดแล้ว เอามากองรวมกันนะครับนะวันนี้ก็ต้องกราบเรียนว่าถ้าถึงใครก็ต้องว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับถ้าถึงก็ถึงถ้าไม่ถึงก็ไม่ถึงนะครับนะวันนี้ เราจะต้องเดินอย่างทำอย่างตรงไปตรงมานะครับนะถ้าถึงไม่ต้องกังวลผมดำเนินคดีแน่ นะครับนะแต่ถ้าไม่ถึงก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขา นะครับเรื่องให้ดูแลเนี่ยยังไม่มีการโทรมาขอนะครับนะ ยังยังไม่มีการโทรมาขอ ผมต้องเรียนว่า คือวันนี้เรื่องตู้ห่าวนะครับ กับเรื่องคนจีนทั้งหมดเนี่ยนะครับนะวันนี้ตั้งแต่ทำคดีเนี่ย ยังไม่มีการฝากมานะครับนะยังไม่มีใครฝากแต่ว่า เราเนี่ยต้องเดินอย่างรอบคอบนะก็มีแต่ ผมก็รายงานท่านผบ.ไปตลอดนะเพื่อให้ท่านผบ.เนี่ยรายงานท่านนายกนะครับนะวันนี้ในส่วนท่านผบ.เนี่ย ก็ให้ผมไล่ความเชื่อมโยงทั้งหมดโดยละเอียดนะครับนะเพราะว่าการที่เราคืออย่าลืมว่าวันนี้นะครับ ในการทำงานแบบนี้เนี่ยเรากำลังสู้อยู่กับคนรวยนะครับเรากำลังสู้อยู่กับ กลุ่มคนที่มีทุนมหาศาล นะครับนะเพราะนั้นการจะ เอาคนเหล่านี้ให้อยู่หมัดเนี่ยนะเราต้อง ต้องรวบรวมพยานหลักฐานอย่างรอบคอบชัดเจนรัดกุมแล้วก็ต้องรวดเร็วด้วยนะครับก็นี่ฮะคือ เหมือนเหมือนกันผมเรียกว่าเหมือนเหมือนข้อมูลที่สื่อรู้เราก็รู้ถูกไหมครับอันนี้มันเป็นข้อมูลที่อยู่ในอากาศก็คือข้อมูลการสืบสวนนะแต่ผมต้องเอาข้อมูลเหล่านี้เอามากองทั้งหมดนะครับแล้วไล่เส้นเงินทั้งหมดนะถ้าถึงก็ต้องดำเนินคดี นะแต่ถ้าไม่ถึงเราก็ต้องตอบสังคมให้ได้ว่าทำไมเราถึงไม่ดำเนินคดีคนนี้ถูกไหมครับไม่งั้น ตำรวจจะไม่จะไม่เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจ นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวลครับนะสื่อก็ทราบนิสัยผมอยู่แล้วถ้าถึงผมเงินผมเอาหมดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอดูก่อนเพราะเพราะเพราะวันนี้เราเพิ่งรวมมาได้ทั้งหมดนะครับคืออย่าลืมนะครับว่า คือเรื่องนี้ต้องเรียนสื่อว่ากำลังผมเนี่ยมากองอยู่ที่นี่เยอะมากนะครับนะเพราะว่าเราเรามาโม่คดีนี้อยู่สองเดือนแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นผมพยายามเร่งจะให้จบ นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเอ่อท่านจะเห็นนะครับว่าเอ่อ วันนี้เราเราสโคปมาจนจบแล้วเมื่อก่อนเรารู้แค่สามที่แต่เราไม่มี Baby Face เราไม่มี Space Plus แต่นี้ก็ไล่ออกมาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ย ที่เหลืออาจจะมีนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวต้องไล่จับให้หมดนะครับอ่าอย่างนี้อย่างนี้คือ วันนี้ถ้าในกรุงเทพเนี่ยมันมีความเกี่ยวพันกันทั้งหมดเพราะเป็นกลุ่มเดียวกัน นะฮะเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วก็รู้จักกันทั้งหมดแต่ไม่ไม่ใช่ก็เป็นกลุ่มเดียวกันคือ ร่วมกันและแยกกันทำ คืออย่างนี้นะฮะ ถ้าถ้าถ้าเรื่องเงินเนี่ยนะครับนะ ถ้าเราตรวจสอบได้ว่า เงินไปเกี่ยวกับกับนั้นกับพรรคการเมืองก็ต้องเข้าใจว่าในส่วนพรรคการเมืองเนี่ยเขาเขารับโดยที่เขาไม่รู้นะครับ นะเขารับโดยที่เขาเขาไม่รู้ว่าเงินเนี้ย ไปเอามาจากที่ไหนนะครับนะเพราะนั้นก็จะไม่ไปเกี่ยวถึงขนาดนั้นนะครับอ่าก็ก็ต้องสอบหมดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องของตู้ห่าวเรื่องของคนจีนทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมต้องเอามากองรวมกันทั้งหมดแล้วผมต้องมามาไล่พยานฐานทั้งหมดนะครับถ้าถึงใครเพิ่มเติมต้องดำเนินคดีหมดนะครับถ้าถึงตัวอดีตนักการเมืองก็ต้องดำเนินคดีหมดนะครับนะวันนี้เราต้องต้องทำให้รวดเร็วแล้วก็ตรงไปตรงมานะครับอันนี้อันนี้ถ้าถ้าเป็นเรื่องสมคบต้องยึดหมดอยู่แล้วนะครับ นะครับคือคืออย่างนี้การยึดอายัดทรัพย์เรายึดโดยวันนี้ถ้าเป็นคดียาติดเราใช้อำนาจของบของปปสนะครับนะแต่ถ้าเป็นคดีทั่วไปซึ่งค้ามนุษย์ต้องใช้อำนาจปปง นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าคดีมันเกี่ยวพันกับยาติดเรายึดได้อยู่แล้ววันนี้เราสามารถจะดำเนินการเรื่องยึดทรัพย์ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องเอาปปสมาร่วมด้วยนะครับในการดำเนินการเหมือนเราเอาปปงมาร่วมนะครับอ๋อไม่ไม่ครับเอ่อคืออย่างนี้วันนี้วันนี้ดูตัวตู้ห่าวนะครับนะต้องเรียนตรงว่าวันนี้เขายังไม่ได้เคลื่อนทรัพย์สินเลยนะครับนะแต่ว่าถามว่าทำไมเราถึงออกหมายจับช้าไปถึงสองอาทิตย์เอ่อจริงแล้วเราไม่ได้ออกหมายจับช้านะครับก็เป็นเรื่องที่เอ่อที่เราเอ่อต้องสอบสวนพยานหลักฐานให้ชัดเจนนะครับก็เมื่อวานที่เราไปยื่นขอหมายจับที่ศาลนะครับศาลก็ยังให้สอบพยานเพิ่มนะครับเมื่อวานเราไปยื่นตอนสิบโมงศาลให้สอบพยานเพิ่มเราก็มาสอบพยานเพิ่มเติมแล้วก็ไปยื่นอีกทีตอนห้าโมงเย็น นะจนกระทั่งศาลอนุมัติตอนหกโมงเย็น นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องการดำเนินการเนี่ยนะเอ่อเราไม่ได้ช้านะครับและผมเองก็เร่งแทบทุกวันนะครับนะฮะรวมถึงตัวผู้บัญชาการตำรวจนครบาลวันนี้ท่านผบตรแต่งตั้งให้ผมเนี่ยเป็นผู้กำกับดูแลคดีนี้ ส่วนตู้ห่าวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องตรวจสอบเรื่องเรื่องหนึ่งข้อแรกก่อนนะเรื่องการได้มาซึ่งสัญชาติ วันนี้อย่าลืมนะครับว่าตู้ห่าวเนี่ยเขาเป็นสัญชาติไทย นะตัวตู้ห่าวเนี่ยเขาไม่เหมือนกับคนจีนคนอื่นคนจีนคนอื่นเนี่ยไม่มีสัญชาติไทยนะครับเขามีแค่สัญชาติจีนกับสัญชาติของกัมพูชา แต่ตู้ห่าวเนี่ยเขาได้สัญชาติไทย คือเข้าใจไหมครับตู้ห่าวได้สัญชาติไทยถึงไม่หนีไปไหน แต่คนอื่นเนี่ย ถ้าเพนเพนเพนทันเพนก่อนเลย นะครับถ้าคว้าตัวไม่ทันก็ ก็ไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมีสองสัญชาติคือคืออย่างเงี้ยผมสรุปอย่างนี้ว่าขบวนการเหล่านี้นะครับความจริงแล้วไม่ได้ซับซ้อนนะครับก็คือเป็นกระบวนการที่รัฐบาลจีนกวาดล้างนะครับแล้วกระบวนการเหล่านี้ก็ เอาเงินออกจากประเทศจีนแล้วก็มาอยู่ใน ในพื้นที่กัมพูชานะครับ สีรูบิวนะก็ทำผิดกฎหมายทำคอลเซ็นเตอร์นะครับหลอกลวงลงทุนบ้างอะไรบ้างนะครับนะฮะ แต่ว่า พอต่อมานะครับนะรัฐบาลกัมพูชากวาดล้างหนัก นะก็เลยพวกนี้ก็ต้องหอบ เงินหอบอะไรต่างๆเข้ามาประเทศไทย นะครับนะถ้าประเทศไทยไม่วางมาตรการไม่เข้มแข็งนะครับนะก็จะมาก่อเหตุแบบนี้ ในประเทศไทยอาศัยประเทศไทยเป็นแหล่งพักพิงซึ่งน่ากลัวมากนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้จากการดำเนินการอย่างเข้มงวดนะครับผมก็มองว่า คนเหล่านี้ต้องไปหาประเทศอื่นอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นแต่ต้องไม่ใช่ประเทศไทยในการที่จะใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการก่ออาชญากรรม นะครับใช่ครับคือเรื่องเรื่องการสวมบัติเนี่ยมันมีแน่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไล่ตรวจสอบทั้งหมดนะครับคนที่มีบัตรประชาชนคนไทยเนี่ยเดี๋ยวผมต้องตรวจสอบเป็นรายคน นะครับวันนี้ พวกนี้นะครับนะเหมือนที่ผมเรียนนะครับส่วนใหญ่สวมบัตรประชาชน นะครับทีนี้ประเด็นการสวมบัตรเนี่ยนะฮะพอเรา ได้ตัวแล้วเราก็ต้องไล่ไปต่อนะครับ ว่าปลัดอำเภอคนไหนออกนายอำเภอคนไหนออก ก็ต้องไปดำเนินคดีกับปลัดอำเภอนายอำเภอต่อ นะครับแต่มันมันก็จะไล่ไปหมดนะครับนะส่วนนี้ก็เดี๋ยวเราเราจะไล่ต่ออยู่แล้วครับ ทรัพย์สินวันนี้ รวมคือคืออย่างนี้วันนี้ทรัพย์สินของตู้ห่าวเนี่ยเราเรายึดได้เฉพาะ หนึ่งนะครับหนึ่งบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้ยึดไปตรวจสอบนะบ้านหลังนี้ก็มาสักสองร้อยกว่าล้านแล้วบ้านเป็นชื่อภรรยา นะครับบ้านเป็น วันนี้เราพบว่ายังมีที่ดินอยู่ มีมีที่ดินแล้วก็มีโรงแรมของเขาด้วย โอ้ก็ต้องมีมีเกินพันน่ะ มี เกินเกินยังไงของตู้ห่าวเนี่ยเกินพันแน่นอนคนเดียวเนี่ยเกินพัน วันวันนี้นะครับเอาเอากลุ่มแรกก่อนนะกลุ่มตู้ห่าวเราจับแล้ว นะครับตัวตู้ห่าว สองเอ่อกลุ่มโทนี่หรือจอนนี่กำลังดำเนินการ นะเดี๋ยวเดี๋ยวโทนี่จอนนี่กำลังดำเนินการอยู่รู้แล้วว่าอยู่ไหนนะครับ สามนะครับกลุ่มเดวิด นะกลุ่มเดวิดเราจับแล้ว นะครับ สี่นะกลุ่มยู่ฉางเฟยที่พัทยาเราจับแล้วอันอันนี้นี่ผมพูดตัวหัวก่อนนะ คือส่วนส่วนส่วนไอ้พวกนอมินีต่างๆเราจับหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเราจับหนึ่งตู้ห่าวเดวิดยู่ฉางเฟยนะครับนะแล้วก็ ไอ้หมิงนะครับหมิงนะ หมิงเนี่ยเจ้าตัวออกนอกประเทศ นะ ตัวหมิงเนี่ยแต่เราจับ หมิงเนี่ยเราจับตรงนี้ได้คือวิรยุทธ์แซ่แซ่ย่าง นะครับนะผมต้องเรียนนะว่า ในห้ากลุ่มหลักนะครับนะวันนี้เราจับไปสามนะเอ่อเหลืออีก เอ่อ ไอ้โทษเราจับไปสี่เหลือหนึ่งคือหมิงนะครับเอ่อตู้ห่าวโทนี่ เอ่อไม่ใช่เราจับไปสามมีตู้ห่าวเดวิดยู่ฉางเฟยนะเหลือโทนี่หรือจอห์นนี่กับหมิง นะเหลือแค่สองคนนะเพราะฉะนั้นในกระบวนการเหล่านี้มีทั้งหมดมีห้ากลุ่ม จับไปสามเหลืออีกสองนะครับเอ่อตอนนี้หมิงเนี่ยหลบหนีไปแล้วออกนอกประเทศส่วนโทนี่นั้นยังอยู่ในประเทศไทยอยู่ นะครับ นะเพราะฉะนั้นเอ่อก็จะเหลืออีกอีกสองกลุ่มตอนนี้ยังยังอันนี้ยังไม่พบครับเดี๋ยวเราต้องเอาเส้นเงินมาทั้งหมดมาดูทั้งหมดนะครับซึ่งมันจะเยอะพอสมควรนะครับส่วนนี้ต้องต้องใช้เวลาอ่านนิดนึงนะครับนะก็ขั้นตอนนี้คือ เอ่อผมต้องเลยว่าจากวันนี้เราจับทั้งหมดเราค้นทั้งหมดนะครับมันเป็นขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อเมื่อเรารวบรวมพยานหลักฐานแล้วเราต้องเอามาดูทั้งหมด นะครับแล้ววิเคราะห์เส้นทางการเงินทั้งหมด นะจึงจะ ขยายผลต่อได้ไป ไปยังคนที่อยู่อยู่ต่างประเทศ นะครับนะก็วันนั้นเพราะฉะนั้นในวิธีการทำงานเราก็จะใช้วิธีการงานแบบนี้นะครับนะ ก็ต้องเรียกว่าสำหรับในเรื่องนี้นะครับนะวันนี้ ตัวหลักเราได้เกือบครบแล้วนะครับนะก็เหลือแต่การเอาพยานฐานมามัดทั้งหมด นะครับเส้นทางการเงินนะข้อมูลการใช้โทรศัพท์ นะครับนะในเรื่องหลักคือพวกนี้นะครับ นะแล้วก็การสืบทรัพย์นะว่าทรัพย์อยู่ไหนบ้างเช่นอย่างตู้ห่าวก็มีทั้งโรงแรม มีทั้งที่ดินหลายร้อยไร่ นะครับก็เดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาไล่ต่อนะครับอย่างรวดเร็วนะครับอ๋อถ้าภรรยาด้วยกันนี่ไม่ใช่ นะแต่เดี๋ยวต้องดูทีว่าคืออย่างนี้ เงินเมื่ออยู่ที่ภรรยาภรรยาต้องตอบได้ว่าเงินนี้มีที่มาไงอันนี้ไม่ยากถูกถูกถูกครับอันนี้แน่นอนนี่มันชัดเจน นะครับคือคืออย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวผมจะต้องเอาเส้นเงินทั้งหมดเนี่ยมากองรวมตรงนี้แล้วผมจะต้องมานั่งดู และวิเคราะห์ทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นในคดีนี้ผมจะพยายามพยายามปิดให้ได้ในสองในสองอาทิตย์ก็มีความผิดอยู่แล้วนะครับนี่แน่นอน เพราะที่มาของทรัพย์ทั้งหมดมันต้องบอกที่มาได้ เจ้าตัวต้องเป็นผู้พิสูจน์ครับถูกต้องครับยังไงก็ไม่มีทางที่จะมีได้ครับ รวมรวมถึงแม้ว่าแม้ว่าเงินนี้อยู่ในบัญชีตู้ห่าวตู้ห่าวก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าไอ้เงินนี้คุณได้มันยังไง วันนี้ผมต้องเรียกว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นเป็นในส่วนของท่านบัญชาก็ตามในส่วนของ ท่านรองผบเก่าก็ตามเนี่ยวันนี้ ท่านก็ให้ดำเนินการไปอย่าง ตามพยานหลักฐานตรงไปตรงมานะครับ นะถ้าถ้าผิดตรงไหนก็ต้องว่าไปนะครับคือตู้ห่าวเนี่ยผมเคยจับเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วนะเรื่องทัวร์ศูนย์เหรียญนั่นแหละนะครับนะตู้ห่าวเนี่ยผมเคยจับไปแล้วนะฮะเมื่อสี่ห้าปีก่อน นะครับก็จับที่ภูเก็ตเหมือนกันนะจับก็สมัยก่อนเราจับทัวร์ศูนย์เหรียญเราต้องจับทุกทุกเจ้าอะนะครับนะ นะแต่ปรากฏว่าทัวร์ศูนย์เหรียญวันนี้มันหมดไปแล้วเพราะอะไรเพราะว่าโควิดมันมามันก็เลยตายสภาพ นะก็เลยเอ่อมาเป็น ผับศูนย์เหรียญต่อนะฮะแต่อย่างนี้ผมผมเรียนนิดนึงว่า คือ รูปแบบของ ผับลักษณะเช่นนี้นะครับนะผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า คือ คือปกตินะครับนะเอ่อคนที่ เอ่อที่เขา เขาเอ่อ เขาทำอันอันนี้อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับคือปกติคนที่เขาทำบ่อนนะครับเอ่อเลิกทำบ่อนแล้วไปทำยาเสพติดนั่นอาจจะมีบ้างครับแต่ไอการที่ทำยาเสพติดและเลิกทำยาเสพติดแล้วมาทำบ่อนเนี่ย นะมันไม่น่าจะมีนะครับเพราะฉะนั้นอะไรครับที่ผมจะพูดตรงนี้ว่าเอ่อไอ้บ่อนที่มันเปิดอยู่นี้นะครับ มันน่าจะเป็นการเปิดแค่บังหน้า แล้วมันทำยามานานแล้ว เออเข้าใจไหมครับ นะเพราะฉะนั้นไอการการทำยาเลิกทำยาแล้วไปทำบ่อนเนี่ยผมว่าไม่น่ามีนะครับแต่ไม่เป็นไรไอ้ตรงนี้ผมพูดให้ฟังเฉยๆแต่ว่าขั้นตอนการพิสูจน์ก็คือเราต้องทำหน้าที่ในส่วนพนักงานสอบสวนนะครับคืออย่างนี้ทั้งหมดที่พูดเนี่ยเราก็ต้องเอามาลงสำนวนเพื่อจะให้ศาลเขาเชื่อ นะครับว่าเรารวบรวมพยานหลักฐานแล้วเนี่ยเอ่อมันมีความผิดจริงนะครับนะแต่ถ้าเรารวบรวมพยานหลักฐานได้ไม่ครบนะศาลเขายกฟ้องแน่ นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ละเอียดรอบคอบแล้วก็ครบถ้วนนะครับรวมถึงการยึดทรัพย์ทั้งหมดนะครับ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เป็นเรื่องของยาเสพติดซึ่งคนไทยรับไม่ได้ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการดำเนินการอย่างชัดเจนอย่างนี้นะครับเออไม่ไม่ครับผมไม่กังวลคือคืออย่างนี้ผมต้องเรียนว่าคือในช่วงนั้นเนี่ยพอผมจับแล้วนะครับอันนี้อันนี้ก็ต้องเข้าใจลักษณะของคนไทยก่อนนะครับคือเอ่อเรื่องทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยเมื่อมีการจับกุมแล้วนะผมถูกเอ่อผมถูกโยกย้ายไปสำนักนายกไอ้ลูกน้องน้องต่างๆเนี่ยก็ไม่มีการควบคุมพยานอันนี้ต้องเรียนตรงๆนะ